โอเคทุกคนสวัสดีวันเด็กเอ้ย วันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะฮะ ก็ จะมาทำคลิปใน Toilet Tower Defense แล้วมันปรับ แบบใหม่ แล้วโปรแกรมอัดหน้าจอในโทรศัพท์กากเกินไป ไม่โทรศัพท์กูนี่แหละกากเกินไป ส่วนโปรแกรมอัดหน้าจอในคอม โหลดไม่เป็น แล้วก็ไอ้ที่โหลดได้ มันก็กากเกิน มันไปอยู่ดี ก็เลยทำอย่างนี้ทนดูอย่างนี้ไปก่อนนะทุกคน ผมก็ดูกล้องด้วยอันไหนไม่เห็นผมก็จะพยายามไปหนึ่ง วันนี้ผมจะมาทำซีรีส์ ไอตัวเนี้ย jetpack ตัวเดียวจะได้อะไรบ้าง คุณจะเสนออะไรครับคุณ เอา เราไปที่ Trade Plaza กันก่อนดีกว่า โอ้แป๊บนึงนะทุกคนผมดูไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวตัดไปตอนผมอยู่ Trade Plaza เลย โอเค ทุกคนตอนนี้ยังไม่ถึง Trade Plaza แต่ผมได้ trade อ้าว โอเคไป Trade Plaza เลย โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ Trade Plaza แล้ว แล้วทีนี้ เราถ้าใช่ ถ้ากล้องมันสั่นก็ขออภัยนะ เพราะว่าผมไม่มีขาตั้งที่ยาวขนาดนั้น มีอันแค่นี้ แล้วถ้าผมวางนะแป๊บนึง แล้วถ้าผมวางเข้าไปเนี้ย มองเห็นไหมล่ะ เห็นดิ เห็นไอคอนเนี่ย โอเค trade แรกหรือเปล่า อ้าว อยู่ในการ trade ผมก็จะทำการถอดทุกตัวออก ให้เหลือแต่จุด เจ็ตแพ็คนะ แจกเพชร 7 แพ็ค โอ้ shit เราจะทำการขึ้นไปยืนบน เมาส์อยู่ไหน ดูไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าทุกคนน่าจะดูไม่รู้เรื่อง ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วดูไม่รู้เรื่อง ขออภัยเป็นอย่างสูง นั่น เราจะขึ้นไปบนนั้น โอเค ไอ้ อ๋อ โอ้ย วัก วัก เดี๋ยวตัดไปเลย โอเค ผมยังไม่ได้ขึ้นไป แต่ตอนนี้ผมเจอคนที่มาเทรดกับผมแล้ว เขาคอตลี่ใหม่ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มเก่าแล้วนะ มันก็เริ่มหายากขึ้นนิดนึง ดูซิว่าเขาจะกดยอมรับไหม ข้อเสนอนี้ ผมว่า ถ้าเป็นทุกคนจะว่ายังไง ผมว่าผมไม่นะ เพราะว่า มันไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ มันแพงมาก ผมจะพิมพ์ไปนะว่าบวกบวก อี อุ้ยเขียนไม่ถนัดเลย ไม่ บวกบวก ว้าวถึงมันจะไม่ใช่บวกบวกแต่เป็นดอกจันดอกจันก็เถอะ ช่างมัน บวกบวก คือตอนเนี้ยมันไม่ได้เก่งหรอกแต่มันแรงไง เข้าใจปะ แล้วไอ้เหี้ยนี่ดูความแรงของมันร้าน ของเราเท่าไหร่ของเรามีแค่ ไอ้เหี้ยกล้องเบอร์อ้าว เฮ้ย รีบอะไรล่ะ ใช่ทุกคนสุขสันต์วันเด็กเป็นไงบ้าง happy กันไหม ส่วนของผมเนี่ยได้ไม้แขวนเสื้อกลับมาให้แม่ตีตูดอันหนึ่ง โอเค หลังจากผมโง่มา5 นาทีผมรู้ว่าไอ้ cameraman ทองตรงนั้นขึ้นไปยืนไม่ได้ ว่าจะบ่นอยู่นั่นแหละ เราก็จะ trade ยาวๆเลย trade ไป trade อัก อัก โดนปฏิเสธแบบไม่ใยดีอัก เฮ้ย jetpack แลกอะไรของคุณได้บ้าง ทำไมทุกคนต้องระเหนือกอดลี่วะ เนี่ย มาดูนะฮะ อุ้ยเชี่ยกล้องกูเบลอมากเลยนะเนี่ย ถ้าทุกคนมองไม่เห็นผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันมันคือไอตัว epic ใหม่ไอตัวเนี้ยไอตัวสปิเกอร์แมนถือไม้กระบองเมื่อกี้มันเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ กาก ต่อไป โอ้ใช่ ผมคิดว่าคนดูน่าจะบอกว่าไปดูคลิปอื่นดีกว่า ไปดูคลิปของคนอื่นดีกว่า ก่อนออกไปก็กดซับด้วยนะ ผมจะมาทำคลิปวิดีโอนี้อีกทีหนึ่ง ฉบับรีเมคให้มันดีขึ้น เอ้ย เจ็ตแพ็คตัวเดียวคมคม เขาเอ้ยกลัวไม่ใช่อ่ะ โหแล้วเมื่อกี้ลายเซ็นด้วยนะสปีกเกอร์ลายเซ็นยังไงกูไม่ได้เมื่อกี้ เอ้ย เอ้ยโยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโย bro เอ้ย เจ็ตแพ็ค ดูซิว่าใน EP นี้เราจะได้อะไรกันมาบ้าง เจ็ตแพ็คตัวเติม damage หมื่นกว่า แลกกับไอ้เคียเนี่ยนะ ด้วยความสงสารและเวทนาของผมนะฮะ เอาคำว่าควยไปตึงๆหยอก กูไม่ให้อะไรเลย ขอฟรี ขอฟรีครับพี่ เอา ต้องกวนตีนนะเนี่ยไอ้สัตว์ เจ็ตแพ็ค เซนิเตอร์ไม่ใช่ กูไม่ได้ กูเชื่อเลย ยังไงกูก็ไม่ได้ตัวเหี้ยนานไง เปลี่ยนเป็นอะไรวะ อะไรวะนั่นอะเม็ก โอ้โหเย้เท่ แล้วคือกูมีเม็กอยู่แล้วไง โห จะให้ดูอะไรนะพี่ ผมมีหมดแล้วไอ้สัตว์ อะไรกวางเลนเดียว โอ้โอ้ขิงขิงขิง ขิงนั่นแหละ กะหรี่ อ้าว คือยังไงอะเมื่อกี้คือแบบไม่มีตัวแรกหรือว่า ทำตัวหน้าโง่คิดว่าตัวเจ็ตกาก ยังไง เนี่ยมึง อันนี้คือ อัปเกรดไททันซีนีมานะฮะ ไออัปเกรดไท เมื่อกี้คืออัปเกรดไททันทีวีก็คือซีนีมาแมนปกตินั่นแหละ คุณกูดจะ ไอคุณก๊อตดิ กูดมาจากไหนวะ โอ้ยเหี้ยปฏิเสธอย่างรวดเร็ว ดีเจ ดีเจ เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะ อันนี้ผมก็ไม่เอาแล้วกัน ไม่น่าได้อะ ไม่ได้อะ ถ้าผมจะลองกดดูนะ ไม่ได้ทุกคน แล้วเขาก็จะกด นั่นไง เจ็ตแพ็ค 1,900 เอาสิครับ รอเชี่ยอะไรล่ะ แต่เมื่อกี้อะ ผมว่ามันคุ้มทั้งสองฝ่ายนะ เพราะว่ามันก็แรใช้ได้ แต่ส่วนคนส่วนใหญ่จะไปมองเห็นถึงความแรงของ Engineering และไม่มองเห็นความแรงของ Jetpack Camera น่าสงสารเขา กดไลค์คลิปนี้เพื่อไว้อาลัยให้แก่เขาคนนั้น เอ้ย ชิต เอ้ย เอ้ยโยโย เอ้ยโย เขาจะเสนอ ตัว อุ้ยเชี่ย มันมี ทีวี ฮันเตอร์ มันมี Santa TV Hunter for DJ please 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 เอาตัวนี้ปะ ตึงตึง เฮ้ย ห้าม ฉันขอคิริโตะ ได้ไหม พีช ฉันขอคิริโตะได้ไหม สิ่งที่เราต่อไปนะฮะ เราจะเขียนไปไอ้เคียมอไม้อยู่ไหนวะ แล้วก็ ไม่ อย่ารีบรีบขอเป็นเพื่อนอย่างนั้นเหรอ การเป็นเพื่อนสำหรับเราอะ โอเค แต่ ไอโย ดูสิว่าเขาจะแอดตัวอะไรนี่ ทีวีสร้างกำแพง ไม่น่าได้นะ เมื่อกี้นะคะมีทีวีสร้างกำแพงเซนิเตอร์แล้วก็ ไอ้ลาดเลเซอร์ คาเมล่าแมน ไอตัวมิติใหม่ มีทริก สาวนี้เขาจะให้ตัวอะไรแก่เรา ขอบคุณครับ เดี๋ยวคนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วกันคิดเกตแล้ว ทันจิโร่ให้ ตัว เราจะเอาคนสุดท้ายที่ยอมเสนอให้เรา เอ้ยโย เอ้ย เกะกะเอ้ย คุณเซนิเตอร์ เซนิเตอร์แล้ว ตอนนี้ผมซูมหน้าจออยู่นะทุกคนก็เลยเห็นแค่นั้นแล้วผมขี้เกียจซูมกลับ ขออีกสักคนน่ะนะ <laughs> นิสัยกูนี่มันเหี้ยจริงๆ เขาจะให้ เฮ้ยมึงให้สักทีสิ กำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่เหรอ โอ้ยคนผมไม่ไหวแล้วว่ะแอดตัวอื่นด้วยละกัน แอดตัวอื่นด้วยละกัน ดูซิว่าเขาจะให้ตัวอะไรผมมา โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละขี้เกียจแล้ว ฮ่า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 แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบายครับ บุยบุย